คลิปวิดีโอวันนี้นะครับเป็นคลิปเดินป่าโบลาเว่นปากเซลาวใต้ บอกเลยว่าที่เนี่ยผมอยากไปมานานมากแล้ว เพราะที่นี่จะมีทั้งสลิง การผจญภัย เดินข้ามน้ำเล่นน้ำตก บอกเลยว่าบรรยากาศในคลิปนี้ ครบครับ
อันนี้เพื่อนร่วมทริปผม ไม่ดีกูมาร่วมทริปนี้ เพราะมันว่างอยู่ที่เดียว
วางทีเดียวตีเลยเสียบเลย
โอเคอันนี้เรากำลังจะข้ามด่าน ข้ามไปนี่ก็คือลาวแล้ว นี่ก็คือข้ามด่านแล้วเรียบร้อยป้ายนี่ยินดีต้อนรับประเทศไทย ตอนนี้เรากำลังเดินออกนะ
ทริปนี้เราจะเช็คอินที่โฮมสเตย์เพื่อที่เก็บของอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็เดินขึ้นไปพักบนลานกางเต็นท์โบลาเว่นครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โฮมสเตย์นะดูห้องน้ำโฮมสเตย์ว่าจะเซอร์ขนาดไหน เพราะว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยไม่มีน้ำนะ ไม่มีไฟ ก็ต้องนอนกันแบบเซอร์ๆเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน นี่ ห้องน้ำอาบน้ำในนี้ ชิวๆ ตอนนี้ก็คืออาบน้ำเซ็ตอุปกรณ์แล้วเรียบร้อย นี่ ทุกคนแต่งตัวกัน เตรียมเดินขึ้นไปประมาณสองชั่วโมง เพื่อไปที่แคมป์ ต้องรีบไปแล้ว เพราะเดี๋ยวมืด เดี๋ยวไปดูระหว่างทาง จะถ่ายด้วย GoPro เก้า นะ ไป ถ้าใส่สลิงก็ไม่เปียกใช่ไหม เป็นไงอยู่ตรงนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
เฉยๆนะแต่รู้สึกเมื่อยแล้วอะต้องเมื่อยแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูผมเดินนะ ไอ้สลิงเนี่ยผมไต่แต่เด็กแล้ว
สภาพไม่น่าใช่นะสั่นนิดเลย
จริง จริง จริงๆถ้ามียากกว่านี้ผมก็ไหว โหเสียวเหมือนกันเว้ย เดินสลิง แต่สนุกดี เพิ่งเดินกันมาได้ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ป่ะเนี่ย เดินกันต่อยาวๆครับในป่าตรงนี้สวยมากครับทุกคน โคตรแบบร่มรื่น แต่ว่าเหงื่อผมแตกเยอะไปหน่อย นี่น่าจะเดินมาได้ประมาณเกือบเกือบสิบเปอร์เซ็นต์ เคยดูในคลิปเห็นเขาลื่นแต่มันก็ไม่เท่าไหร่นี่วะ เฮียเอ้ยกลัวเวอร์เลย ลื่นละลื่นละเดี๋ยวก่อน ว้ายเสียววะไอ้เฮียเดี๋ยวแม่งแค่ไม่กี่ก้าวเองเดี๋ยว ถึงแล้ว นี่สบายสบายมาก ครึ่งทางละ แต่ว่ามันจะชันตอนท้ายครับทุกคน พระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้ว อาจจะต้องเร่งฝีเท้านิดนึง เดี๋ยวถึงแคมป์มืดแล้วจะกางเต็นท์ยาก บอกว่าน้ำตกบริเวณสวยมาก จริงๆมันเปรียบเป็นสวรรค์ ผมว่ามันสวยมากนะ จากที่ผมดูในรูปอะ
ถ้าถ้าเกิดน้ำตกแบบเต็มแบบนี้แบบเต็มเต็มเลยนะ แม่งโคตรสวยพี่บริเวณอะ
เส้นทางการเดินนะครับก็ถือว่าไม่ได้เดินยากมากมาย มือใหม่สามารถเดินได้ เป็นการเดินแบบชิลๆแล้วก็มีชันช่วงท้าย เรียกได้ว่าเดินสบายครับ แต่ต้องเตรียมร่างกายมาให้พร้อมนิดนึง
ตอนนี้เดินมา น่าจะประมาณหนึ่งกิโลถึงแล้วนะครับ เพลินๆนะยังไม่ได้ช่วงหอมมาก็เดินได้เรื่อยๆโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนแล้วเราเราจะถามเพื่อนร่วมทริปกันนะครับว่าทำไมถึงต้องมาเดินป่าเที่ยวสบายๆก็ดีอยู่แล้วชีวิตก็เหนื่อยอยู่แล้วจะเอาชีวิตมาลำบากตรงนี้ทำไมเดี๋ยวลองดูความเห็นของคนที่เขามาที่นี่กันว่าแบบ ว่าเพราะอะไรทำให้เขาต้องมาโบลาเวน
เดี๋ยวเราไปดูลานกางเต็นท์กันข้างบนเป็นยังไง เห็นเขาว่าสวยมาก เนื่องจากผมไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เยอะนะครับ ทริปนี้ผมเลือกที่จะเช่าเต็นท์ก็คือสบายๆไม่ต้องแบกไม่ต้องเก็บ บริการดีจัด
โอ้บรรยากาศดีครับอากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะไม่ร้อนผมว่ากลางคืนน่าจะแบบ เย็นเลยแหละอาจจะแอบหนาว แคมป์เราอยู่ใส เดินถ่ายรูปชิวๆเลย อากาศดีดีหาเหลี่ยมเปิดตูดซะหน่อยอืมต้องมีว่ะ นู่นหรอนู่นเลยเหรอ
อันนี้ไหมคะหรือว่านู้นให้พี่เพชรเลือก
อ๋อเออมีอันนี้ว่างปะอันนี้ว่าง
อันนี้เหรอ
อันนี้ด้วยอันนี้ปะอันนี้ด้วย
อ๋ออันนี้ นี่เต็นท์ผม โอเคเดี๋ยวเรา ก็พักผ่อนหย่อนใจตามอัธยาศัยดูพระอาทิตย์ตกกันไม่รู้จะไปทันเปล่าแต่ว่ามันสวยมาก เฮ้ยพระอาทิตย์จะตกแล้ว เฮ้ กินรอลูกค้า เผื่ออยากจะเข้านะฮะ ตะวันนะ
แล้วคือต่ำลงมาหน่อย
พระอาทิตย์กำลังจะตกฝั่งนู้นก็พระจันทร์สวยเหมือนกันนะเนี่ย อืม พระจันทร์อยู่นี่
ใคร
พระอาทิตย์อยู่นี่
ใครแตะปุ๊บก็ห่างนะ
อ่ะ เห็นครบ ถามหน่อยดิ ทำไมทำไมถึงชอบเดินป่า
มันรู้สึกดีทุกครั้งที่แบบเวลาออกมาเดินป่าแล้วกลับไปนอนคอนโดเตียงนุ่มๆแอร์เย็นๆก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมา ทำให้ชีวิตตัวเองดีหลังจากการเดินป่า
แค่นั้นเองเหรอ
ใช่
เริ่มเดินป่าครั้งแรกเป็นไงรู้สึกไงทำไมถึงเริ่มเอาตอนเริ่มอ่ะ
เริ่มอ่ะเอาจริงป่ะ
เออ
ก็คือตามผู้ชาย
อุ้ย <laughs> passion แรงมาก
ใช่ก็คือ passion เนี่ยมันเริ่มมาจากผู้ชายแล้วก็เริ่มเดินป่า แต่ว่าเดินไปเดินมาแหละก็เข้าความรู้สึกหลังจากการเดินป่าก็เลยเดินมาเรื่อยๆ
ไก่ทอด ทำกันอย่างนี้ฮะครัว ตรงนี้ทำอะไรจ๊ะหุงข้าว เหรอ หุงข้าว
อืม เสียงทำไมโทนเสียงมันคนละอย่างกันเลยวะ
กินแต่ไก่เนาะ จะใช้กู
และนี่คือสภาพอากาศตอนเช้า ให้ดูหมอกโอ้โห แน่นๆ ทุกอย่างเปียกหมดฮะ เพราะน้ำค้างแม่งเยอะสัตว์ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเช้านะผมตื่นไม่ทันดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ก็คงไม่เห็นอยู่ดีเพราะว่าหมอกเยอะขนาดนี้ เขาบอกวันนี้พวกเราต้องเดินกันประมาณ สิบสองกิโล สิบสองกิโลตายห่าแน่เลยวะ แล้วผมก็เดินไม่ค่อยคล่องด้วยลื่น เขาบอกว่ามันอ่ะอาจจะทั้งลื่นทั้งแฉะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะผมนอนนี่ของผมกระเป๋าผมเปียกหมดเลย แต่ไม่เป็นไรก็อะไรจะเกิดครับต้องเกิดครับมาเที่ยวแบบนี้มันก็ต้องมีเลอะกันบ้างเอามันฮะไปกันต่อ
ตื่นขึ้นมาเช้าวันที่สองครับผมโชคดีมากเลยเจอคนลาวเป็น เอฟ ซี ต้มกาแฟให้ผมกินครับแล้วผมบอกว่าผมเน็ตหมดนะเขาก็ยินดีเติมเน็ตให้ผมฟรีไม่คิดตังค์ด้วยครับและนี่คือโฉมหน้าของพี่เขาหล่อจัดจัดขอบคุณ เอฟ ซี ชาวลาวครับ
เซตอุปกรณ์เรียบร้อยแยกของเรียบร้อยกันฝนนะวันนี้เป็นเป้ใส่ rain cover เพื่อจะเดินนี่เขาบอกว่าฝนมาลืม
กินกาแฟรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับเราเดินทางกันต่อไปที่น้ำตกตาดขมึบเขาบอกว่าที่เนี่ยมีของขายมีโค้กกินด้วยน้ำตกก็น่าจะสวยนะครับแต่วันนี้อาจจะน้ำน้อยนิดนึงเพราะว่าอากาศมันแห้งแล้งนะฝนไม่ได้ตกหนัก เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
ป่า ป่าแบบป่าจริงอะแม่งประมาณเนี้ย โอ้โหเหนื่อยว่ะ เหนื่อยใจอะ ไป ทางก็ประมาณนึงครับ ไอหินลูกใหญ่ๆเนี่ยจะพาเราลื่นได้ เราปีนได้ก็ปีน ก็สบายๆอยู่เหมือนเดินคนเดียวนะ เหงาในป่า ไงนะตอนแรกตอนแรกใส่เสื้อกันฝนแล้วยังไงนะ
แล้วพอถอดออกปุ๊บฝนก็ตกเลย
เดี๋ยวแฟนคลับ
<laughs> ไปต่อฮะ นี่มันทางชันชันจัด ลื่นด้วยนะหิน เห็นรอยลื่นๆไว้ นั่งเราก็นั่งนี้ปุ๊บ เขาลงนี้ปั๊บ ไปเรื่อยๆ พรำพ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 ามพาม คนลาวชอบใจอะเพชรพาม จุดวางกระเป๋านะ
แล้วก็ถึงแล้วนะครับน้ำตกตาดขมึบบอกเลยบรรยากาศดีนะครับทุกคนมาด้วยความแบบว่าเหนื่อยกันมาทุกคนอ่ะเดินแบบทั้งชันทั้งลื่นนะมันชันมากใช้เวลาเดินแบบ สามสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว แต่พอถึงแล้วมันฟินครับบรรยากาศดีดื่มโค้กตอนนี้อร่อยเหลือเกิน
มีสาวเลี้ยงน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวผมคืนให้นะ
ได้ค่ะ
สีหน้าทุกคนครับผู้ร่วมชะตากรรม
เขาคิดมาแล้ว อร่อยนะ
โตนะน้ำตก สรุปสรุปน้ำตกนี่ชื่ออะไรนะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
แตดขมิบ เดินไปน้ำตกเดี๋ยวไปดูกันว่าคนเล่นเยอะไหมแล้วผมก็ต้องมีชุดอย่างนี้เลยอะ ก็ต้องเล่นอย่างเงี้ย
นะเล่นน้ำกันก็ลื่นอันตรายนะครับเตรียมรองเท้ามาให้ดีแต่บอกเลยว่ามาทั้งทีก็ต้องลงน้ำซะหน่อยเอา feel
ตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกกำลังกำลังเดินเข้าไปที่น้ำตกตาดฟานเพื่อที่จะไปเล่น zipline เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงมันจะสูงขนาดไหนแล้วมันจะสวยขนาดไหนเพื่อนๆจะกล้าเล่นกันหรือเปล่า
และนี่คือวันสุดท้ายนะครับไฮไลท์คือการเล่นสลิงผมบอกเลยว่าผมอยากมาเล่นที่นี่มากเลยปากเซลาวใต้นะมาง่ายๆจริงๆไม่ต้องเดินป่าก็มาได้น่าจะมีทริปทัวร์มากมายนะครับ
โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังซ้อมเล่น zipline กันเดี๋ยวเราจะไปเล่นตรงนั้นแต่เราซ้อมตรงนี้ให้ดูบรรยากาศ ปึ๊บ บอกเลยชุดเนี่ย safety ดีผมไม่กลัวอยู่แล้วไอ้แบบเนี้ยปัญญาอ่อนสูงวันนี้ก็เล่นได้จริงก็คือของนี่นะครับผมดีไปมันแข็งแรงแค่ไหนวะเนี่ย ผมไม่กลัวอยู่แล้วไอ้แบบเนี้ยปัญญาอ่อนสูงวันนี้ก็เล่นได้จริง เสียวจนหน้ากลมหมดแล้ว
มาดิมาดิลงมา
ไปแล้ว
ขยับเข้ามาหา
ขยับขยับขยับมา
พี่เสื้อสีแดง
หัวใจแม่งตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลย พร้อมแล้วไปนะ
โคตรตื่นเต้น ดูภาพนะบรรยากาศแม่งสวยนะแต่เสียดายผมติดถ่ายคลิปมือผมเกร็งมัน control ยากนิดนึงทำให้ถ่ายวิดีโอมาเห็นภาพน้ำตกไม่ชัด อืมพลาดจริงๆ
และนี่คือจุดสุดท้ายของทริปนี้ไม่ต้องก่อละไม่ต้องเบรกละ
ครับผม นั่งลง
โอเค
ทริปนี้ก็จบสวยครับถึงผมจะไม่ได้วางแผนเท่าไหร่แต่นี่คือประสบการณ์ล้วนๆผมอยากให้เพื่อนๆได้มาลองเที่ยวอะไรแบบนี้ดูสักครั้งนะครับบอกเลยว่าสมัยก่อนตอนเด็กๆวัยรุ่นนะผมก็ไม่ชอบหรอกชอบกินเหล้ากินเบียร์เที่ยวแต่เอาจริงการได้มาเจอธรรมชาติเนี่ยครับมันฟินครับบางสถานที่มีเงินก็พาเรามาไม่ได้ต้องใช้ความพยายามใช้ความตั้งใจใช้ร่างกายครับเปิดใจครับและลองทำดู
ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะ อาร์ ที เค Arty Kanchanok นะครับคลิปหน้าจะไปที่ไหนจะทำอะไรก็คอยตามด้วยโอเค จุ๊บจุ๊บ โค้กขวดเท่าไหร่จ๊ะป๋องเท่าไหร่ หกสิบมีให้ผมยืมปะ
ได้ได้
มีพอปะนี่
มีพอ
สาวใจดีด้วยแล้วแล้วมีพอแล้วมีแฟนยัง
ไม่มี
นี่ไง โดนเดี๋ยวเสร็จผมเนี่ย